บัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทพเทวันผู้รักษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์ มาอำนวยช่วยลำดงพิธี งานพุทธาภิเษกสมโภชในวันนี้ ให้สำเร็จกุศลกรรมตามความมุ่งมา่อันหนึ่งเท่าทัตตรัฐมหาราชผู้เรืองเดช ประจำตนเขตทิศบุรพาพร้อมบริวารเหล่าคนทันกล้าหาญบรรลือเดช ท้าววิรุณหกอันสถิตด้านทักษิณ มีเทพพยาลาทั้งสิ้นเป็นบริวาร อีกท้าวโลกเก้าบาลวรุราชผู้ทรงมหิทธิอำนาจอยู่ด้านทิศอุดร มีหมู่อสุนิกรนอยักษ์มีมหิทธิศักดิ์เป็นบริวาร ขออัญเชิญสี่เท้าโลกบาลจาตุมาราช ผู้มียศมีอำนาจดังพรรณนาจงตามมารักษาสัพพบุรุษพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้เจริญสุขนฤโศกนฤไทย ขออัญเชิญเทพไทยทุกองค์จงตั้งจิตประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์งานมหามงคล เพื่อความอุดมสมบูรณ์ผลผลแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทุกประการเทอญ